ตอนนี้ เราจะได้เห็นการแก้ผ้าของคุณประยุทธ์ คุณประยุทธ์เนี่ยแก แกแก้ผ้ามาตลอดนะครับแกไม่ค่อยปิดบังอะไร แต่ผมไม่เห็นแกใส่เสื้อผ้าเมื่อวันก่อน ที่แกเห็นเหตุการณ์คือประชาชนชุมนุมมากมาก คือคนเป็นนักการเมืองเนี่ย บ้ายังไงนะฮะก็ต้องมีสติฮะ เห็นประชาชนชุมนุมเยอะๆนี่ ผม ถ้าเราเป็นรัฐบาลใจไม่ดีเหมือนกันครับ อ้าว แล้วกลัวอะไรมันล่ะชุมนุมเยอะแยะ มันมาเจอมาหลายรอบแล้วครับ คนอายุหกสิบขึ้นนี่มันเจอมาหลายรอบแล้วนะ รอบสิบสี่ตุลารอบหกตุลารอบพฤษภาปีสามห้าพฤษภาปี ห้าสามนี่มันเจอมาหลายรอบแล้วนะครับไม่ใช่เรื่องปกตินะ แล้วมัน ถึงขนาดทหารนี่อดีตเนี่ยทหารใส่ชุดไม่ได้เลยนะครับ ทหารตำรวจนี่ใส่ชุดออกนอกบ้านไม่ได้นะครับ เวลาประชาชนเขาเกลียดนี่กระแสมันขึ้นนี่ เอาไม่อยู่เหมือนกันนะครับ คุณประยุทธ์ก็เลยแสดงอาการใส่ผ้า ด้วยการ เอ่อ ขอร้องให้ถอยคนละก้าว การถอยคนละก้าวนี้ การ์ตูน การอธิบายด้วยเหตุผลเนี่ยนะก็ก็ไปอธิบายกันแต่ว่าถ้าดูการ์ตูนรูปนี้แล้วมันชัดเลยว่า ไม่มีคนเชื่อนายประยุทธ์ เพราะนายประยุทธ์แก้ผ้ามาตลอด ดังนั้นพอมาใส่เสื้อผ้าเขาก็เห็นเครื่องในกันหมดแล้ว <laughs> ผมขออนุญาตอ้างการ์ตูนของคุณอรุณนะครับอรุณวัชรสวัสดิ์ หนังสือพิมพ์มติชนผมเป็นแฟนประจำท่าน ภาพการ์ตูนท่านนี่มันได้ความหมายดีจริงๆเป็นรูปที่ประยุทธ์ยืนอยู่หน้ากรงขัง แล้วก็น้องไม้มั้งผมเข้าใจว่าน้องไม้นะ ที่กำลังเจรจากันอยู่เนี่ย แล้วก็หลังจากนั้นก็ถูกจับนะใช่ไหมที่เรารู้กัน แล้วแกคุณอรุณก็คิดบอกว่าหนูถอยไป ลุงจะปิดประตูให้นะ เออ คือถอยคนละก้าวไง ประยุทธ์นี่อยู่นอกคุก แต่ว่า นักเรียนนักศึกษานี่อยู่หน้าคุกพอถอยหนึ่งก้าวก็เข้าคุกพอดีแล้ว ประยุทธ์ก็พูดว่าโอเคโอเคเรามาถอยกันคนละหนึ่งก้าวนะหนูถอยไปเดี๋ยวจะปิดประตูให้ ก็จะเอาเข้าคุกอีกไง ดังนั้นภาพนี้มันจึงชัดเจน ว่า นายประยุทธ์เป็นอย่างไร แล้วท่านดูภาพมติชน สุดสัปดาห์นะครับ ผมว่าภาพนี้เนี่ยเขาขึ้นปกเนี่ย Do you hear the people sing คุณได้ยินไหมว่าประชาชนเขาร้องอะไร เขาร้องอะไร คนที่ เป็นผู้ปกครองรัฐ นะครับ ที่ผมบอกว่าคุณสมบัติผู้ดีเนี่ยเดี๋ยวนี้ไม่มีใครอ่านแล้ว ควรจะเขียนหนังสือใหม่ว่าคุณสมบัติผู้ปกครองที่ดี ผู้ปกครองที่ดีไม่ควรแก้ผ้านะครับ การแก้ผ้าของผู้ปกครองที่ดีนั้น ถ้าในระบบประชาธิปไตยเขาก็จะไม่เลือกคุณ แต่ในระบบที่เป็น มีพระมหากษัตริย์เป็นประมุขประมุขแห่งรัฐ ไม่มีการเลือก อยู่ตลอดชีวิตนี่ เขาทำได้คือเก็บไว้ในใจ ประชาชนเขาเก็บไว้ในใจ แล้วสถานการณ์อื่นๆมันจะตามมาอีกครับ วิกฤตเศรษฐกิจ ผมบอกว่าวันนี้ครับ คนเป็นโรคเบาหวาน เป็นโรคความดันเนี่ย มันไม่ใช่โรคที่ทำให้ตายทันทีนะครับ แต่เป็นโรคที่ทำให้ตายได้ ดังนั้น ระหว่างดำเนินชีวิตไปเนี่ย ควรจะควบคุมอาหารด้วย ถ้าผู้ปกครองไม่ควบคุมอาหาร นะครับไม่กินยา แถมแก้ผ้าอีกนี่นะฮะ ไม่ตายหรอกครับ แต่ว่าต้องระวังโรคระบาดใหญ่นะครับ มรสุม มรสุมทางการเมืองหรือโรคระบาดทางการเมืองเนี่ยพอมันเข้าไปปั๊บร่างกายมันอ่อนแอเป็น เอ่อ เอ่อความดันอยู่แล้วเป็นโรคเบาหวานอยู่แล้ว ก็เหมือนคนในอเมริกาที่ตายเนี่ยครับ ส่วนใหญ่คนสูงวัยอันที่หนึ่งสองคนที่มีโรคประจำตัว นะครับ พอเจอโควิดเข้าไปพับตายเลยครับอันนี้ ไม่สามารถจะบอกได้ว่าจะตายวันไหนนะครับ มียาก็รักษายากนะครับถ้ารักษาได้พระเจ้าซาก็หายสิครับไม่ตายสิ ราชวงศ์ชิงก็ไม่ตายสิครับ ดังนั้น วันนี้ชัดเจน การเปิดสภา ของนายประยุทธ์นะครับ ปรากฏว่า ญัตติเปิดสภาวิสามัญนี่ ใครก็คิดว่าจะเป็น ญัตติที่จะช่วยให้ผ่อนคลายปัญหา คือเพื่อให้สถานการณ์มันเบาลงครับ ประชาชนชุมนุมเรียกร้องให้นายประยุทธ์ลาออกนี่มันจะได้เบาลงไปพูดกันในสภาเพราะนายประยุทธ์ต้องการให้ไปพูดในสภา แต่ปรากฏว่าญัตติของนายประยุทธ์นี่แก้ผ้าครับ นี่คือญัตติเป็นข่าวโพสต์ทูเดย์นะครับ สองญัตติประยุทธ์ สองญัตติเบื้อกตู ผมถือว่าเป็นญัตติแก้ผ้านะครับ ส่วนจะไปอภิปรายแก้ผ้าหรือเปล่าติดตามชมกันต่อไป สองญัตติเบื้องตู่ขอเปิดสภาวิสามัญตั้งสามปม ทางออกหรือทางตันเนี่ยนักข่าวเขาไอ้สื่อเขาตั้งคำถามนี้มันตกลงมันหาทางออกหรือมันหาทางตันวะเนี่ย ถามว่า สามประเด็นเนี่ยมันสามปมนั่นมันเป็นอะไรล่ะถึงทางออกทางตัน สามปมนี้ ที่จะขอมติจากสภาคือม็อบชุมนุมท่ามกลางโควิด <laughs> ยังอ้างโควิดอีก <coughs> ขอประทานโทษ ยังอ้างโควิดอีกคุณประยุทธ์เอ้ย คือเขาก็ประเมินว่าที่มึงตั้งญัตตินี่คือจะด่าม็อบอะครับ แล้วก็ บังเอิญไม่มีหนังสือ คุณสมบัติผู้ปกครองที่ดีให้อ่าน ยังไม่มีคนเขียนน่ะ ผู้ปกครองอย่างนายประยุทธ์ก็เลยแก้ผ้าเป็นประจำ ตั้งญัตติเข้าสภานี่ก็แก้ผ้านะครับ <laughs> หนึ่ง ญัตติคือม็อบชุมนุมท่ามกลางโควิดผิดกฎหมาย มึงจะผิดอะไรละคนทั้งล้าน วันนี้คนชุมนุมนี่ผมยืนยันนะนับจำนวนประชากรที่ร่วมชุมนุมนับจำนวนครั้งมากจำนวนประชากรมากกว่าสิบสี่ตุลาครับ มากกว่าครับ ผู้เข้าร่วม นี่ในช่วงแค่ อาทิตย์เศษๆนะครับ ประเด็นที่สองที่เป็นญัตติคือ ขวางขบวนเสด็จ เอาเลย ไปพูดเรื่องขวางขบวนเสด็จก็ได้อภิปรายกันยกใหญ่เลยว่าตกลงใครจัดฉากวะ วันนี้ที่แรกว่าสงสัยจะประยุทธ์จัดฉากสงสัยจะไม่ใช่ซะแล้ว คนแสดงอาจจะยินดีเข้าฉากมั้ง สามปิดย่านเศรษฐกิจชุมนุม อ้าว ตกลงหาทางออกหรือหาทางตันครับ <laughs> ท่านก็ติดตามกันต่อไปนะครับ สื่อหลายฉบับ ตั้งเป็นประเด็นเลยครับว่าตกลงหาทางออกหรือหาทางตัน นี่แนวหน้าก็ลงนะมติ พลังประชารัฐหนุนประยุทธ์ไม่ต้องลาออก ไม่ได้ทำอะไรผิดลุยทำงานรับใช้ประชาชนต่อไปก็แน่แล้วล่ะครับ ก็มีคนแก้ผ้าแล้วนี่ ประยุทธ์เห็นคนแก้ผ้าเลยแก้ผ้าตามพรรคพลังประชารัฐก็แก้ผ้าตามไม่ต้องฟังเสียงประชาชนแล้ว สนุกกันใหญ่ครับ นะครับ ดังนั้นการเปิดประชุมสภาครั้งนี้ ก็จะเป็นประเด็นนะครับ ซึ่งขณะนี้ การขีดเส้นตายของฝ่าย นักศึกษาประชาชน เขาก็ไม่ลดนะ เพราะเขารู้ว่าเขาถอยไม่ได้เพราะคุณประยุทธ์จะหลอกให้เขาพอถอยก็จับเข้าคุกอีก คนอยู่ในคุก ก็ไม่ยอมให้ประกันอีก ศาลก็แก้ผ้าอีกเอากันใหญ่แล้วครับประเทศนี้มีแต่คนเปลื้องผ้า นี่พูดไปเดี๋ยว เอ ไอ ของ YouTube จะหาว่าเราพูดเรื่องโป๊ไม่ใช่นะครับ อ้าว เรามาดูครับ กลุ่มคณะราษฎรก็ขีดเส้นตาย แนวร่วมธรรมศาสตร์ โพสต์ข้อความ ไม่รู้ว่าตอนนี้การชุมนุมที่ ในกรุงเทพที่หน้าเรือนจำนี่ยุติหรือยังนะครับและเขาก็บอกว่าเขาจะมีมาตรการเด็ดขาดภายในสี่ทุ่มนี้ตอนนี้ก็สี่ทุ่มแล้วจะเป็นยังไงก็ไม่ทราบผมกำลังออกอากาศอยู่ แนวร่วมธรรมศาสตร์และการชุมนุม ประกาศวันนี้เป็นวันสุดท้ายแล้ว หลังจากที่พวกเราได้ยื่นหนังสือให้ประยุทธ์จันทร์โอชาลงนาม ให้ลาออกภายในสามวันนับจากวันที่ยี่สิบเอ็ดตุลาคมสองห้าหกสาม ณ บริเวณหน้าทำเนียบรัฐบาล หากพ้นคืนนี้ นี่แหละครับคืนนี้ คืนนี้ไปแล้วรัฐยังคงเพิกเฉยต่อข้อเสนอของราษฎร ก็เห็นควรว่าเราจะต้องเดินหน้าต่อเพื่อกดดันให้ข้อเรียกร้องของเรานั้นเป็นจริง กล้ามากกล้ามากมีมีคำทันสมัยมาด้วยนะครับ หากคุยกับหมาไม่ได้ก็เห็นว่าคงต้องคุยกับเจ้าของหมาเสียแล้ว แล้วเจอกันในเร็ววัน เราคือราษฎร วันสุดท้ายประยุทธ์ต้องออกไปโอเค ตรงนี้ ก็มีคำแถลง ของ คุณธนาธรนะครับ คุณธนาธรได้เขียนลงเฟซบุ๊กครับ ในสถานการณ์วันสุดท้าย และวันที่ประยุทธ์จะแก้ผ้าในสภา สงสัยจะแก้แน่เพราะว่าคุณประยุทธ์แกเร่งเขียนให้ พรรคพลังประชารัฐเขียนญัตติอย่างนี้ ตอนนี้ไปดูการอภิปรายต่อไปแล้วกันนะถึงวันนั้นนะครับ มาดูสถานการณ์ตรงนี้ก่อน คุณธนาธร นะครับ ได้ โพสต์ จดหมายใน เดี๋ยวครับ โพสต์จดหมายใน เฟซบุ๊ก ของเขานะครับ โดยมีข้อความ อย่างนี้ครับ การแถลงของประยุทธ์จันทร์โอชา ในวันนี้ไม่มีความจริงใจ ปัดความรับผิดชอบในฐานะนายก และไม่ก่อให้เกิดประโยชน์อันใด หนึ่ง ข้อเสนอของประยุทธ์จันทร์โอชาให้แก้ไขปัญหาในสภา เป็นข้อเสนอเพื่อปัดความรับผิดชอบและจะไม่เกิดขึ้นจริง ประยุทธ์เรียกร้องให้แก้ไขปัญหาโดยผ่านกลไกรัฐสภา แต่นายกรัฐมนตรีไม่ได้บอกเลยว่ารัฐบาลมีท่าทีอย่างไรกับข้อเรียกร้องสามข้อของนักเรียนนักศึกษาประชาชน ผมกล้ายืนยันว่าการประชุมสภาวิสามัญที่จะเกิดขึ้นนั้น คือการซื้อเวลา จะไม่มีดอกผลหรือข้อสรุปอะไรที่เป็นแนวทางการหาทางออกร่วมกันของสังคม ในทางกลับกัน การประชุมที่จะเกิดขึ้นจะเป็นเวทีที่ฝ่ายรัฐบาลและสมาชิกวุฒิสภาใช้ในการกล่าวหานักเรียนนักศึกษาและประชาชนว่าล้มเจ้าต่างหาก ประยุทธ์อ้างสภาเพื่อลอยตัวออกจากปัญหา ปัดความรับผิดชอบในฐานะ นายกรัฐมนตรีมาหลายครั้งแล้ว ทั้งที่ประยุทธ์มีโอกาสใช้ ใช้สภา ในการแก้ไขปัญหามาหลายครั้งจริงๆแต่ไม่เคยใช้โอกาสเหล่านั้นในการแก้ไขเลย การตั้งกรรมาธิการศึกษาแนวทางการแก้รัฐธรรมนูญเมื่อเดือนธันวาคม สองห้าหกสอง ไม่ก่อให้เกิดอะไร การตั้งกรรมาธิการรับฟังความคิดเห็นของนักศึกษากรกฎาคม สองห้าหกสาม เมื่ออภิปรายในสภาแล้วก็ไม่ก่อให้เกิดอะไรขึ้นเช่นกัน เมื่อวาระในการแก้ไขรัฐธรรมนูญเข้าสู่รัฐสภา แทนที่ ทั้งสสรัฐบาลและสวจะโหวตรับหลักการในวาระหนึ่งก็กลับ เป็นการตั้งกรรมาธิการศึกษาการแก้รัฐธรรมนูญ ร่วมก่อนรับหลักการในเดือนกันยายนซึ่งเป็นหนึ่งในน้ำมันที่ราดกองไฟก่อให้เกิดการชุมนุมใหญ่โตของประชาชนในรอบนี้ สอง ประยุทธ์จันทร์โอชาไม่ได้กำลังถอย ไอ้ที่ว่าถอยหนึ่งเก้าคุณธนาธรบอกไม่ได้กำลังถอยนะ แต่กำลังเปลี่ยนแนวทางในการจัดการกับคณะราษฎรสองห้าหกสาม ประยุทธ์แถลงว่าให้ถอยคนละก้าว รัฐบาลจะถอยโดยการยกเลิกประกาศสถานการณ์ฉุกเฉินร้ายแรง สำหรับผมนี้ไม่ใช่การถอย แต่เป็นการเปลี่ยนวิธีการจัดการกับประชาชน จากแนวทางการจับกุมคุมขัง ดำเนินคดีกรณีขบวนเสด็จกับผู้ชุมนุม และใช้ความรุนแรงเข้าสลายการชุมนุม จนถึงการใช้กลไกในการสร้างความเกลียดชังระหว่างประชาชนเข้ามาทดแทนการให้เจ้าหน้าที่ตำรวจปะทะ พวกเขากำลังปลุกให้ประชาชนเกลียดชังกันเองให้ความขัดแย้งร้าวลึกยิ่งขึ้น จนประชาชนปะทะกันเองแทนเจ้าหน้าที่รัฐ ในรอบสัปดาห์ที่ผ่านมาในหลายจังหวัด เราเห็นการเกณฑ์มวลชนผ่านเครือข่ายข้าราชการสสฝ่ายรัฐบาล เครือข่ายนักการเมืองท้องถิ่นนายอำเภอกำนันผู้ใหญ่บ้านครูและอสม เพื่อแสดงความจงรักภักดีปกป้องสถาบันพระมหากษัตริย์และเราเห็นการระดมรณรงค์สื่อสารข้อความดังกล่าวอย่างแพร่หลายในโลกออนไลน์ หน้าที่ของรัฐคือการปกป้องสิทธิเสรีภาพ ของประชาชน ให้คนที่มีความแตกต่างอยู่ร่วมกันได้อย่างสันติในสังคม อันนี้เขาเรียกว่าคุณสมบัตินักการเออคุณสมบัติผู้นำ ผู้ปกครองรัฐที่ดีนะครับนี่ที่คุณธนาธรพูดเนี่ยคือหน้าที่ของรัฐคือ การปกป้องสิทธิเสรีภาพ ของประชาชนให้คนที่มีความแตกต่างอยู่ร่วมกันได้อย่างสันติในสังคม แต่นี่นายประยุทธ์ไม่ใช่ไง นายประยุทธ์แก้ผ้าเพราะนายประยุทธ์นี่ไม่เคยอ่านหนังสือคุณสมบัตินัก ผู้ปกครองที่ดี และแกไม่รู้ด้วยว่าผู้ปกครองที่ดีเป็นยังไง วันนี้ รัฐไทยกำลังทำในสิ่งตรงกันข้าม พวกเขากำลังโหมกระพือไฟแห่งความเกลียดชัง ให้ลุกลามในสังคมด้วยข้อหาล้มล้างสถาบันกษัตริย์ ปลุกระดมประชาชนเกินจริงทำให้ประชาชนทั่วไปเชื่อว่า นักเรียนนักศึกษาและประชาชนที่เรียกร้องประชาธิปไตยและการปฏิรูปสถาบันพระมหากษัตริย์ต้องการล้มล้างสถาบัน เพื่อรักษาอำนาจของตนเอง รัฐบาลและชนชั้นนำจึงยัดเยียดข้อกล่าวหาเกินจริงเช่นนี้โดยมีวัตถุประสงค์เดียวคือการทำให้ประชาชนใช้ความรุนแรงต่อกันจนบานปลายเพื่อสร้างความชอบธรรมในการใช้ความรุนแรงเข้าปราบปรามหรืออาจรุนแรงถึงขั้นเข่นฆ่าประชาชน สาม ประยุทธ์ไม่กล้ายอมรับความจริง เรื่องข้อเรียกร้องให้เกิดการปฏิรูปสถาบันพระมหากษัตริย์ ใช่เลยครับ ในการแถลงมีคำพูดที่มีนัยยะแฝงแสดงถึงการไม่ยอมรับและละเลยข้อเสนอเรื่องการปฏิรูปสถาบันพระมหากษัตริย์ให้สอดคล้องกับหลักการประชาธิปไตยซึ่งผมยืนยันในที่นี้อีกครั้งว่าการเรียกร้องให้เกิดการปฏิรูปสถาบันกษัตริย์ไม่เท่ากับการล้มล้างแน่นอน แต่ในเมื่อประยุทธ์ไม่มีแม้แต่ท่าทีที่จะยอมรับ การดำรงอยู่ของข้อเรียกร้องของผู้ชุมนุมแล้วจะเริ่มถอยกันได้อย่างไร เมื่อไม่มีแม้แต่เจตจำนง ในการหาทางออกร่วมกัน ดังนั้นการถอยคนละก้าวที่ประยุทธ์พูดถึงจึงไม่ใช่การถอยแน่ๆถ้าอยากพิสูจน์ความจริงใจ เรื่องการถอยพรุ่งนี้ออกจากตำแหน่งเลยครับ แม่ เป็น คำประกาศที่ชัดเจนดีสุนัยไม่ต้องอธิบาย ว่าด้วยคุณสมบัติ ผู้ปกครองที่ดีนะครับ ของนายประยุทธ์ซึ่งไม่มีและไม่เข้าใจด้วย ประเด็นปัญหาต่อไป ที่น่าคิด คือธนาธรก็โพสต์เต็มที่อย่างนี้ สุนัยพยากรณ์นะฮะ ประยุทธ์จะหาเรื่องจับธนาธรคนนี้ ไม่รู้ว่าเรื่องอะไรละจับแน่ ข้อหาเขียนเฟซบุ๊ก <laughs> ง่ายที่สุดครับ ข้อหาพระราชบัญญัติคอมพิวเตอร์เนี่ย แต่จะอ้างว่าเป็นนำความเท็จเข้ามาก็ไม่ได้เพราะพูดจริงนี่ ก็นายประยุทธ์มันไม่มันไม่ได้ถอยจริงนี่มันกำลัง เพิ่มปัญหาเข้าไปแล้วญัตติก็ชัดเจนญัตติที่จะเข้าสภาไม่ใช่หาทางแก้ไม่ใช่หาทางออกแต่เดินหาทางตันนะ ผมมีข่าวนะเดี๋ยวจะคุยกับท่านวันจันทร์นะ แบบเดียวกันอย่างนี้เลยครับ คือกษัตริย์ ของมาเลเซียวันนี้ก็เอียงข้าง ไปตั้งนายกรัฐมนตรีที่นายยัสซินซึ่งมีเสียงไม่พอในสภา แต่ด้วยเพราะ ความขัดแย้งทางการเมืองไม่ชอบมหาเทอยู่แล้ว ก็ไม่อยากให้ให้มหาเทมีอำนาจต่อไป พอเกิดความขัดแย้งกันในภายในพรรคเขาก็เลยฉวยโอกาสตั้ง นายยัสซินเป็นนายกรัฐมนตรีเลยแล้วไม่เปิดสภา และปรากฏว่า มีนักการเมืองคนสำคัญคือนายอาวาอิบราฮิม เสนอขอจะไปเข้าเฝ้ากษัตริย์ เพื่อจะเสนอชื่อว่าเขามีรายชื่อมากกว่าเกินครึ่งนายยัสซินไม่มีชื่อพอ มีอย่างที่ไหนล่ะครับกษัตริย์ตั้งนายกโดยไม่ต้องซาวเสียงในสภาเลย นี่กษัตริย์มาเลเซียนะ ปรากฏว่า กษัตริย์ก็ไม่ยอมให้ นายอัลวาอิบราฮิมแกนนำฝ่ายค้านไปพบ ครั้งแรกจะไปพบเมื่อเดือนก่อนก็บอกว่า ไม่สะดวกต้องเข้าโรงพยาบาลแน่เขาเรียกว่าป่วยการเมืองเอกษัตริย์มาเลเซียนี่ป่วยการเมืองได้เหมือนกันนะ ล่าสุด เมื่อสองวันนี้ครับ อาวาอิบราฮิมจะไปขอพบอีก เป็นข่าวคล้ายๆที่ธนาธรว่าเนี่ย แจ้งความจับเลย <laughs> กษัตริย์แจ้งความจับ จับคุณอาวาเลยแกนนำฝ่ายค้านข้อหา อยากจะเป็นนายก <laughs> แล้วผมจะคุยกับท่านวันจันทร์ให้ฟังกันแล้วกันนะครับไปตามดูกันแล้วกันวันจันทร์รู้เขารู้เรา เอาละครับนี่ก็คือ สิ่งที่ ท่านจะเห็นความเป็นจริงก็ช่วยกด ไลค์ก็แล้วกันนะครับเผื่อจะให้ประยุทธ์ตาสว่างมากขึ้น แล้วก็คือตอนนี้นายประยุทธ์แก้ผ้าแล้วเรื่องญัตติเนี่ยนะครับแต่จะอภิปรายแก้ผ้าหรือไม่ก็ติดตามดูเนี่ยแต่ถ้าท่านได้ สงสารนายประยุทธ์นะกดให้แกดูหน่อยก็แล้วกันเผื่อจะถึงหูถึงตาแก